เออ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Go Gamer นะครับ และวันนี้เราอยู่ในเกม MINECRAFT ในเซิร์ฟอะไรครับ
เซิร์ฟ MG ขึ้นลาหรือว่า MG ม้าหรือว่า MGRA หรือว่า MG บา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 ที่ทุกคนเขาเรียกกันบ่อยๆนะผม
ครับ ชื่อตรงวนรูนข้างหลังครับ นั่นแหละ
ดูข้างหลังได้เลยนะผมตอนนี้เราก็อยู่กับนี่รู้สึกว่าอันนี้ผมไม่ได้อัดนะ
เจ้าของเซิร์ฟชื่ออะไรครับเจ้าของเซิร์ฟ
<laughs> รู้สึกว่าน้องกล้องเขาอัด เจ้าของเซิร์ฟชื่อเต้ตังกี้สุดหล่อครับผม
ถ้าเกิดเสียงแทรกอะไรขอให้ด้วยครับ ครับพี่เต้ครับจุดแรกที่เราจะไปรีวิวคือตรงไหนครับ
โอ้จุดแรกเนี่ยต้องสำคัญมากเราต้องไปที่ของเซิร์ฟเลย
อ๋อพี่หายไปไหนวะ
เอาไปไหนแล้ว
<laughs> พี่หายไปไหนวะ
เอาอยู่ไหน <laughs> หลง
โอเคเจอละ
โอเคจุดแรกของเซิร์ฟนะครับผมก็คือจุดนี่ครับ Ender Chest โอ้โหต้องแนะนำมากเลยโอ้โห
โอ้โห มีของคุยอยู่ด้วย
ป๊าดไม่ใช่แล้วไปเถอะ <laughs> มานี่มานี่เดี๋ยวเราจะแนะนำตรงนี้ครับนี่ครับ
เอ้าหายอีกแล้ว
free item อ้าวอยู่นี่หันหลัง อันนี้เดินหลงเลยนะโคตรยิ่งใหญ่ใช่ใช่โคตรยิ่งใหญ่ นะครับนี่ครับ ก็จะเป็น plugin เป็นของฟรีนะเป็นของตามเวลาครับผมคลิกป้ายได้ไอ้ food นี่ของฟรีอยู่แล้ว
อ๋อ มีฟู้ดนะครับ
นี่พวก
ฟู้ดที่แปลว่าตีนหรือเปล่า
protect กับเงิน350ตอนแรกที่กล้องยังไม่มาอัดอ่ะมันป้ายมันแค่101ไงประเด็น
โหเวลาคือ
นี่ป้ายเป็น350แล้วแล้วก็นี่กล่องสุ่มตรงนี้เลยคลิกที่กล่องนะ
เงินเพิ่มขึ้น
ที่กล่องลูก
คลิกซ้ายพี่
เห็นป่ะจะมีคลิกขวาสิครับ
อ๋อมีกล่องสุ่ม
เห็นป่ะ มีกล่องสุ่มหยิบออกมาแล้วก็มาสุ่มเลย
ทำไงต่อพี่สุ่มทำสุ่มยังไง
กดคลิกขวาเลย
ปรึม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 
เห็นป่ะสุ่มไหม แต่บางคนมันได้ถ่านไง
<coughs> โทษพี่
โอเค
เฮ้ยได้เหล็ก 8 ก้อน
เพราะว่ากล่องสุ่มนี้มันยากมากฮะ
ได้เหล็ก8ก้อนพี่
กล้าแจกให้คนในเซิร์ฟก็แจกนะโอเค
ดาบอะไรไม่อยากได้เอาไป
<laughs> ดาบไม่อยากได้นี่ทำไมมีแต่คน มีดาบวะช่างเถอะถ้าโยนของใน spawn ก็มีโทษแบนเหมือนกันนะผมไม่เป็นไรโอเคมีเจลนะมีเจลโอเคแล้วกล้
เอาหาย
องมานี่ลูก
โอ้ย
นี่ อันนี้คือของสร้างบ้านคลิกขวาเอาเลย
อ๋อไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรนะโอเคแล้วก็อันนี้เป็น free item พวก คุณเฮ้ย
เอา
พวก เนี่ยมันตกไปตายกันบ่อยมากตรงเนี้ย
โอ้โหกับดักนี่ว่า
ใช่เป็นกับดักโง่ๆกับดักหนึ่งนะฮะ แล้วก็นี่ครับเป็นชุดเกราะคลิกได้นะครับผมกล้องตามมาตรงนี้เป็นที่ยิ่งใหญ่มาก นี่ลองอ่านชื่อป้ายลอยให้ดีๆสิ
ใช่พี่ อะไรวะเนี่ย อะไรอีเวนต์วะบิ๊กอีเวนต์
Big Event นั่นเอง Big Event แต่ป้ายข้างในเขียนว่า Event แล้วก็ปิดอยู่โอเคไปต่อ
โอ้ย เสียงสึกน้ำมูกอะไรขออภัยด้วยครับ
ช้าจังเลยกล้องเอ้ย
ผมไม่ได้บินได้พี่
พี่ไม่ได้บินเว้ยถ้าบินพี่จะเร็วกว่านี้ แล้วก็
อ้าว หายแก
ต่อไปนี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้คือที่แจ้งบอกแอดมินซึ่งจะบอกว่าจะให้แนะนำเซิร์ฟอะไรแต่ยังไม่เสร็จเพราะขี้เกียจทำเพราะว่าทำมาทั้งวันแล้วโอเค
อ๋อ
ต่อ เฮ้ยก็มีเช็คนะ ต่อไปนี่เป็น parkour แต่ไม่ไปนะฮะโดดไม่เป็นรู้
ถึงนอนรอบหนึ่งละ
นี่ เอานี้ไปใส่ก่อนมีคนให้ของด้วยชื่อโซล่า เอาหัวไปใส่
มันคืออะไรไม่เอามันหมดบัง skill มันหมดบัง
เอาใส่เลยทับแฮททับแฮท
skin ผม
ได้ข่าวว่าไอดีเถื่อนไม่ใช่เหรอ
ใช่พี่ เก็บตังค์อยู่ขออภัย
<laughs> สามหัว ต่อไปนี่ warp zone มีแนะนำแบบถ้าอันไหนขึ้นคำว่าโค้ชแสดงว่าโซนนั้นปิดอยู่นั่นเอง
อ๋อผมคลิกเข้าไปละ
เข้าใจความรู้สึกนะครับ
อีเวนต์ปิดแล้วก็
อ้าว
home zone นี่โคตรอันนี้เลย อ้าวพี่คลิกไปไหน
อ๋ออีเวนต์เปิดนี่ว่า ใครมันทำอีเวนต์เปิดไม่รู้นะครับผมช่างมัน นี่แล้วก็มี shop member กำลังโค้ชอยู่นั่นเองก็คือ member ยังไม่ไปไม่ได้เพราะว่าขอแก้เรื่องระบบอีเวนต์นี่มี
อ๋อ
home zone ด้วยลองกดดูดิ
home zone กดเข้าไปดูแล้วพี่
นี่แล้วก็มี PVP ด้วยมา
โคตรกว้างเลย
PVP กันมา
สิ่งที่กูไม่ถนัดที่สุดในเกมอันนี้ก็บังจังเลย
นี่ PVP เห็นยังเนี่ยลงไป PVP ได้เลยเนี่ยลงไปปุ๊บฟันกันได้เลย ฟันขณะลอยได้ด้วยนะ ลงมาใครตีแอดก่อแตกแน่ รู้จัก enchant ของฮะ
พี่ยังไงเนี่ยพี่เป็นแอดนี่ คือถ้าเกิดผมจะออกผมต้อง
เออ เพื่อนพี่อัดคลิปอยู่
เออ ถ้าเกิดผมจะออกจากตรงนี้ผมต้องทับสปาวใช่ไหมพี่
ทักพี่มา ก็ทับ spawn เลยแล้วก็ถ้าอยากออกเร็วๆมาจำกัดไอ้นี่หน่อย ไอ้เนี่ยเร็วไอ้เนี่ยมันอยากไอ้นี่มันอยากไอ้นี่แล้วเนี่ยตีมันดีมันอยากกลับ spawn แล้วเนี่ยตีมันก่อน ตีมันก่อนตีเนี่ยก่อน
จะทันไหมเนี่ย
ตีก่อนไอ้เนี่ยมันอยากกลับ spawn เว้ยอ้าวไม่ทันแล้ว
ทันเว้ย
พิมพ์ช้ามาก แล้วก็ที่ต่อไปครับแนะนำเลยก็คือตรงนี้ครับ เลือกเพศเลือกฉายานั่นเอง
เลือกแล้วพี่แต่ผมไม่อยากเลือกชายาอะไร ขี้คร้าน
นี่ครับใช่ฉายามัน เลือกได้ครับถ้าเป็น
เดี๋ยวจะได้เป็นตัวดูผมติดใจตรงเพศมากแม่งสีเพศ
นี่เป็นชื่อครับนี่ดูตรงกดแท็บไว้ถ้าไม่อยากเลือกถ้าเป็นคนโสดคลิกไปปุ๊บมันจะเขียนว่านกนั่นเองครับ
อ๋อ
แล้วก็ถ้าเป็นติดยามันก็จะติดยานะผมถ้าเป็น คนจน มันจะเขียนว่าไอ้จนนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นคนรวยมันจะเขียนว่าไอ้รวยนั่นเอง ถ้าเป็น PPIP มันก็ขึ้น PPIP ให้นั่นเองแล้วก็ถ้าเป็น นักฆ่ามันก็เป็นนักฆ่านั่นเอง
อ๋อ
แน่เสียว
ไม่ใช่ผมสักอันนะพี่
แต่ที่รู้ว่าเอง ใช่ แล้วก็อันนี้เป็นเกย์นี่เกย์หญิงผู้ชายได้หมดเลยเลือกได้ รู้ว่าเองเป็นคนเกย์ไปคลิกๆไปเลย
Boy girl ทอมเกย์เกย์
ใช่เราจะมีเลสเบี้ยนมาด้วยนั่นเองก็คือเพศนะ แล้วก็มานี่เลย shop cash นี่ shop cash
ฮะ
shop cash เดินขึ้นมาทางนี้เลย จะมีนี่ครับ cash hack นะครับผมยังอยู่นะฮะ ยังไม่หาย ส่วนจะหายไปนะครับก็คือส่วนที่อยู่ในใต้จิตใจก็คือความรักนั่นเองที่
อ๋อ นี่คืออะไรวะ เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงลำโพงนี่ก่อน
หนึ่ง อันนึงพี่แล้วก็มานี่ แล้วก็มานี่ครับ
โอเค แป๊บนึงครับโอเคมาละ
นี่แล้วก็มานี่สิ โอเค แล้วก็นี่ shop cash นะ นี่ shop cash
ช็อปพี่โคตรเหมือนแบบตลาดชาวบ้าน
อ๋อ ใช่ เป็น shop จะเป็น shop ที่แบบว่าพี่เต้วีดเขาเอานี่มาเอามาวางเอง ซึ่งมันกินเนื้อที่นะครับ เราต้อง เผื่อแผ่เนื้อที่ด้วยนะผมโอเค นี่ฮะ แบบจะมีเซตต่างๆ เซต วลิพิฆาต ซึ่งเขียนซึ่งกดซึ่งทำผิดเนี่ยต้องเป็นวาลี แต่ขี้เกียจแก้เอาเป็นวาลีพิฆาตเลย
โอ้ย
ต่อไปมา ต่อไปเราจะไป shop ปกติกัน เราโดยการเราจะมาทางลัด
อันนี้กูจะตกไหมเนี่ย
นี่เราจะมาทางลัดอย่างนี้
เฮ้ย
ไม่ตกแน่นอน
ไม่ตกแน่นอนตกเรียบร้อยแล้วพี่
อ่ะ
ไม่เป็นไรทางลัดเกิดใหม่
แล้วก็บอกนะผมเรามีระบบไทยนั่นเองนะครับ ลองกด enter ดูดิ มันจะเขียนว่าตกโลกตายอย่างอนาถนะ
ไหนวะ
ระบบไทยเป็นไง
ไหนวะทำไมหาไม่เจอ
กด enter แล้วเลื่อนไปตรงเราอะที่มันเขียนว่านฤมิตตกตายอย่างอนาถ
อะไรคือนฤมิตวะ
โอเคไปเถอะไม่ต้องหรอกมาไปต่อมา
ช่างเถอะเสียเวลาคลิป
ตามมานี่ทางนี้ ทางนี้คือไป shop นั่นแหละ เรามี shop หลายประเภทนะครับ ให้ท่านได้เลือก อันนี้ก็ shop ขายพริชนะฮะ shop ขายพริชนั่นเอง
อ๋อ
แต่จะไม่มีภาพนะ เพราะว่าเรากันเซิร์ฟ lag ด้วย เพราะว่าเราต้องการบักอีบักด้วยนะ ต่อไป นี่ shop พริชนะครับผม ก็จะเป็นพริชหลายรูปแบบนั่นเอง ซึ่งใครที่แบบตา
มัน
ไม่ใช่คือใครนี่ที่แบบตาถึงๆใช่ไหมข้างในก็จะมีพวกไข่โกโก้บิงกับต้นไอ้นี่อ่ะ ใครที่ตาถึงนะ โอเค ต่อไปเลยมา ต่อไปอันนี้นี่ shop ที่จะแนะนำครับ shop โคสเทคนะฮะ ซึ่ง shop โคเทคนี้จะเป็นป้ายแบบว่าโคตร epic นะฮะ โคตรแบบว่าขี้เกียจแบบตั้งป้ายตั้งอย่างนี้เลย
อ๋ออย่างนี้เลยเหรอ
โอเคต่อไปนี่มา
โคตรโหด
กล้องมานี่ นี่ ตรงนี้ครับกล้องนี่ นี่ข้างล่างใครไม่มานี่พลาดนะ shop ซื้อ shop ขายแร่เนี่ย เพิ่งอัพใหม่เพราะว่ามีคนบอกว่าซื้อแร่อยากซื้อแร่ได้เราก็ทำให้เลยซื้อแร่แต่ราคาแพงกว่าจบนะฮะจบโอเค
อ๋อซื้อแร่นี่ที่เป็นเนื้อเนื้อใช่ไหมพี่
นั่นคนละแร่นั่นมันแร่เนื้อ อันนี้แร่ขุดเหมือง แล้วก็ขอประกาศในคลิปเลยวันที่24ใครถ้าลงคลิปหลังวันที่24ก็ไม่เป็นไรเนาะโอเคจบไป เฮ้ยยังไม่แนะนำไม่เสร็จเลยมานี่ก่อนไปไหนอะ
เอาหาอีกแล้ว โอ้ยอยู่นู่น
ลืมขอโทษ
อุตส่าห์วิ่งมา
นี่มานี่ นี่อ่านนี่ shop ซื้อของตกแต่งบ้านนะครับผมซึ่ง
ไหนวะอ๋อ
ตอนนี้ยังอัปเดตไม่เสร็จนะครับตอนนี้อัปเดตเป็น3ที่ก็คือ กระจกนะครับแล้วก็ขนแกะยังไม่เสร็จนะครับผมแล้วก็เคยังแรกอยู่นะครับผมซึ่ง
อ๋ออันนี้ผมลองวิ่งมานะพี่
ไอเนี้ยคือ ใช่คือไอตรงเนี้ยกูขี้เกียจทำเว้ยรอก่อนแค่นั้นแหละ ต่อไปตรงนี้นะครับที่จะ present นำเสนอนะฮะ นี่ present มากเลยมันคือบอลลูนธรรมดานั่นเองที่ไม่มีอะไรมากมายครับ
ลองกดละไม่มีอะไรเลย
<laughs> ไม่ใช่ อันนี้จะเป็น shop พวกแบบว่าขายของ rare ที่มาจากบอลลูนนี่นั่นเองก็คือแบบของ rare อย่างเช่นอาจจะมีบาเลตขายเป็นราคาเงินก็ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะโอเค มาต่อไป ต่อไป ตรงนี้
ต่อไป
นี่ ต่อไปเนี่ยโดดใครกล้าโดดลงไปข้างล่างมั่งผมกล้านะดู ถึงแน่นอน ไม่ถึงอย่าไปอ้าวไปแล้ว
ลาก่อย
อ้าวบ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบาย
เราจะคิดถึงนาย
<laughs> บ๊ายบาย
และเราจะไม่รู้ว่านายคือใคร
เราไม่รู้ว่าถึงใครนะต่อไปนี่แล้วก็คนนี้เป็นแอดมินโปรโมทเซิร์ฟนี่มันเป็นเกย์เว้ย เนี่ยมันเป็นเกย์เว้ยมันชื่อเซสเปิร์มนะฮะ นี่แล้วก็ตามมาต่อมา
เดี๋ยวพี่กินเนื้อก่อนผมไม่ได้อมตะนะพี่
ต้องกี่อันละ อ้าวเมื่อไหร่จะอมตะ โอเค
โอ้
แล้วก็มีอะไรอีกล่ะมีมังกรด้วยจะไปดูมังกรไหม
ไหนพี่
ต้องมาดูแถวบ้านพี่เยอะเลย
โอ้มันมังกร
นี่มังกร
บ้านผมมีแต่นาคีพี่
นี่มังกรต้องว้ามาตรงนี้มังกรอ่ะ
ไหนวะ พี่หายแก
นี่เนี่ยมังกร นี่มังกรอยู่นี่เนี่ย
ไหนวะ
มังกร บนเนี้ยเงยหน้าขึ้นก็เจอแล้ว
อ๋อ นึกว่ามังกรจริงๆโอ้อยู่บ้านผมก็
ใช่เป็นมังกร โอเค
พี่อยู่บ้านผมก็มีนาคี
บ้านเอมินาคีได้เหรอ
ใช่นาคีโคตรใหญ่แล้วมันพ่นพิษได้ด้วย
เดี๋ยวสปาวมีเดี๋ยวสปาว
พิษสีขาวด้วย
เดี๋ยวมังกรบ้านไหนพ่นน้ำเป็นสีขาว
มังกรผมเป็นพนามเป็นสีขาว
กล้องมานี่มากล้องลูก นี่เราจะนำเสนอที่ประมูลของกันนะฮะซึ่งคืนนี้น่าจะจัดแน่นอนดึกๆนะ เพราะว่าขอพักสมองก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าจะปวดหัวนิดนึงโอเค นี่คือที่ประมูลดูด้วยทางไกลๆใครมาก็มาใครไม่มาก็ไม่ต้องมานะครับ
โอ้โห ไม่มาดีกว่าอยู่เฉยๆดีกว่า ขี้เกียจ
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจ
นี่เห็นไหมใครไม่ได้อยู่ในเกมแล้วโปรโมทก็จะโดนแบนนั่นเอง ซึ่งอันนี้คือนี่คือโพเดียมนะฮะ
แล้วใครคือพี่วะเนี่ย
พี่อยู่นี่ไงพี่อยู่นี่
ไหนวะ
เนี่ยกดชิปย่อยๆเนี่ย
อ๋อ
อยู่บนโพเดียมเนี่ยเดี๋ยวก็เอาโพเดียมฟาดหน้าเลยเดี๋ยวก่อน
นี่โพเดียมเหรอ มุกใกล้คุกพี่มุกใกล้คุก
นี่ในคุกเลยนะฮะแล้วก็ไปเราจะไป survival กันมา ลองพาไป survival ก่อนเพราะว่ามันมี warp อยู่ไปเราเดินลงต่อทางลัดนะฮะง่ายๆครับทางลัดโดดลงไปเลยข้างล่าง
อุ้ย
ตามไปเร็วลูกกล้อง ทำไมกล้องชักช้าจังลูก
โอ้ชักช้าได้ลมพี่
นี่ตรงนี้ตรงนี้
ชักตัวเร็วไม่ค่อยได้ลม
ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวมึงมา18บวกแล้ว
ชักว่าวไงพี่
นะครับก็ผมก็มีนี่มี
ว่าวบนฟ้า
L อ๋อว่าบนฟ้ามี L Survival แล้วก็มี shop อันนี้ยังปิดอยู่นะ เอาไป L Survival กันไปปึ๊บมันก็จะวาร์ปมาอีกโลกมันก็จะวาร์ปมาตรงนี้
ไหนวะ
L Survival เห็นไหม
ไอ้นี่เหรอ
นี่ใช่ก็เลือกเลยมันมีอยู่4อันนั่นเองเลือกได้
โอ้สี่อันเลยเหรอพี่
เนี่ยนะ4อัน4อัน เลือกได้แต่ถ้าอยู่ spawn เนี่ยมันจะเสียอย่างหนึ่งเว้ย อยากรู้ว่าเสียเพราะอะไร
เสียอย่างใด กลับไม่ได้หรือ
คือพอกด enter ไปอ่ะแล้วพออยู่ AFK อยู่ใน spawn อ่ะ คนตก spawn เยอะ ส่วนแลกไข่ตรงไหน ยังไม่ได้ทำ
โอ้แรกทำให้ไข่ของพี่สองใบ
ก็เนี่ยก็แลกก็ไปได้นั่นเองแล้ววิธีการกลับก็แสนง่ายมากครับถ้าแบบไม่อยากทับ spawn โดดลงไปแม่งเลย
ทับสกาว
ลองโดดลงมากันเลยดิลองโดดลงมา
ทับสปาวมันจะเร็วกว่าไหมพี่สปาวยังไงวะกูลืมตัว
นี่เห็นนะทับ spawn ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วย
ไม่ทันแล้วพี่มาเรียบร้อยแล้ว
เลยอ่ะ แย่ว่ะงอน
เอาหาย อ๋อ
เห็นนะก็จะมีแค่นี้แหละส่วนมาก แต่เอ้ยลืมแนะนำ อันนี้เลย enchant item ไปไหนเนี่ย enchant ตรงนี้โคตร epic ครับมาตามมา
แล้วใครคือพี่วะเนี่ย
ไปไหนล่ะนี่ ที่อยู่นี่
เจอสกินเหมือนกันอีก
ดูชื่อข้างบนสิท่าน มันดังเขาอยากดังไงเดี๋ยวพี่เปลี่ยน skin หนีแล้ว อันนี้คือ enchant ระดับแบบว่า เวลไม่ถึงนะครับก็คือทำแยกไว้เลยเห็นนะ โอเค
อุ้ยดาบ
แล้วก็ต่อไปตามมาเอาไปไหนอ่ะเงียบชี โอเค ข้างล่างนี้ก็คือ enchant ระดับ hardcore แล้วก็มีแท่นตีนเหล็กนะครับผมเอาไว้เด็กดื้ออะไรอย่างนี้นี่เอง อย่าโดดอย่าโดดจะว้าง โอเค เนี่ยจะเป็นที่ชาร์จแบบปกติธรรมดาทั่วไปโง่ๆกากๆอันนึงนะฮะ ก็มากันได้นั่นเองเนาะ
อืม นี่ปรับปรุงแบบอย่างนี้เลยเหรอ
แล้วก็ นี่มีปาโกด้วยนี่ปาโกนี่โดดตรงนี้ได้นี่ มีปาโกด้วยนี่โดดง่ายๆนี่ง่ายๆนะ
พี่อยู่ไหนวะเนี่ย
ทุบออก โอเค กล้องก็มีแค่นี้แหละ spawn ไม่มีอะไรมาก แต่มินิเกมนี่จะใส่เข้ามาเป็นมินิเกม Survival Game นะ เป็น map หนึ่งรับได้ 20 คนนั่นเอง
อ๋อแล้วโลกสัตว์เลี้ยงพี่จะเพิ่มมาไหม
ใช่ ฮะ
โลกสัตว์เลี้ยงนี่จะเพิ่มมาไหม
สัตว์เลี้ยงก็น่าจะเพิ่มแน่นอนครับผม
กูจะกลับยังไงโดดมาแล้วเนี่ย
ไม่รู้สิ โอเค มาปิดคลิปหน่อย
คือพี่อยู่ไหนวะเนี่ย
Set home ไง ไม่ต้องเว้น มาปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิปมา
โอเคปิดคลิป
ปิดคลิปปิดคลิป โอเค เดี๋ยวพูดปิดท้ายให้ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นการที่ผมอย่าลืมฝากกดติดตามแค่นี้ก็มาบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
<laughs> มาเล่น
ทุกคน
เออ แล้วไปคลิปเลยดีกว่า
โอเค อัดคลิปเอาใหม่นะ ก็คลิปนี้จบเป็นการเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากติดตามไลค์และ subscribe นะฮะ
ฮะ
เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้น้องก้องนะครับ จากโปรเกม GH นะครับผม ก็อย่าลืมถีบกล้องนะครับ ถีบไลค์กล้องด้วยนะครับผมให้ถึง10ไลค์นะฮะ โอเค จบได้ยัง
อ่าจบก็ได้หมื่นไลค์เปิดหน้าแน่นอน
จบยัง
ไอ้หมื่น sub เปิดหน้าแน่นอน อ่ะจบเลยดีกว่า
ขอให้หมื่น sub เร็วๆนะ
คงไม่ใช่เร็วๆนี้
โอเคเจอกันครับ
ไม่ไป